เดี๋ยวพี่ว่าสิลำสู่ฟังเด้อ นางสู้มือสกอนแดนเซอร์ ฝากสูสายยันนี่นะค่ะเจ้าของผลงานเพลงตัวแฟนมาจากไหน กอดน้องแดนกอดเขาอุ่นบอ <laughs> จบคอนเสิร์ตกันงามอยู่ดอกตกน้ำแรงมาแปลงร่างกันเป็นพี่บ้า บ้าแล้วบ้าเลยบ้าฮอดพี่นาปัวจังไหนกับบ่ขึ้นดอกแม่ อุ้ยกินบ่ได้ค่ะแม่จ้าเสียงแหบ ขอบคุณนะคะ เอาเอาให้เศร้าก็ได้เสียง <laughs> ก้าวถึงแก้วแล้วมา อยู่บ้านป้า นกขาดอน บ่มีไผสิวันซ้อนว่าโต เป็นคนไหน หน้าตาเบิ่งบ่ได้ไผเห็นก็ไล่คาเขาเอิ้นอีนามาแต่ยังน้อยบ่คอยทน จากย้ำใดสิหลุดพ้น จากย้ำใดสิหลุดพ้น จากปวงนเว้นกรรมเออ เนื้อตัวดำเกินคนส่วนหัวเป็นคือหมา ถ้าท่านคือผีป่าย้ำไปมาเอ้ยอยากเต้นดองขอบคุณค่ะ อยู่ดีๆก็อยากฮอนเป็นเสียงมา ให้เพิ่นฟัง นอนครเด้อ โอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา ขอบคุณค่ะ แก้วน้ำมาสวย โอ้ยขอบคุณค่ะ ฮะ หวยออกยังโมโหเดี๋ยวหนูไปขอกัน พี่น้องจ้า หนูคือแก้วน้ำมาอยู่กลางบ้านนะคะนอนนะจะต้องเป็นเฮือนนอนอยู่มาแต่ยังน้อย ไปไม่เห็นตกคอยว่ากันเจ้าพักกันว่าเขาว่าที่น้ำมามาแล้วตั้งแต่นานเอ่ย ตื่นเช้าขึ้นมาแก้วไม่เรื่องสิไปซ้อพ่อซ้อแม่ แม่อยู่ไสบุแม่จ๋า
เออ
อยู่ไสอ่ะ
อยู่พี่
ไป
แล้วพี่แม่อยู่เทิงเถียงพี่แม่
<laughs> แม่
มาจากไหนลูกหล่ะ
แก้วไม่เรื่องสิมาบอก
เรื่องหยังล่ะ
เมื่อวานนี่แก้วแก้วเอาได้ไหม
เก็บเบาได้
เออจักว่าวหมาตัวไหนดอกอุ้ย
โอ้ย หมาก็มีเบา
หมาก็มีวาววาวก็มีหมา
เก็บได้อยิ่ใส่ละ
พู ดอยู่ข้างเทียงหน้าของคุณลา
ไปเอามาเบิ่งกันนะลูกหลานไปไปไป
เอาอยู่นี่เด้อแก้วมาเด้อ
โอ้ย
แม่บ่ล่ะ
ตกมาทางนี้แล้วว่าน่ะเออแม่น
มันมันเก็บได้น้อยเวลาของเขาดังแน่
มันตกมาได้เก็บส่งเสื้ออยู่นี่ละเอ้า
เวลาเขามา
บ้านคนนี่ล่ะ
ยังล่ะ
ไปถามเบิ่งก่อน
ตื่นเต้นแท้
ลองไปถามเบิ่งมึงล่ะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ค่ะ
ไม่ใหญ่
เอาไผล่ะ
เจ้านั่นล่ะไม่ใหญ่
โอ้ย
เออ
ไม่ยังล่ะ
เห็นบ่าวบ่ข่อยตกมาทางพี่บ่
ว้าว
แม่นสีแดงๆงามๆดอก
เฮ้ยก็ได้ยินว่าอีแก้วเก็บได้อยู่พุ่น
ฮะอยู่ทางไหน
นั่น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 
เฮ้ยอันนี้ละพี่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 
นี่
พระองค์พระองค์พระเจ้าค่ะ
ของพระโอรสเนี่ย เฮ้ย
พระองค์เห็นเราแล้ว โอ้ยจะเป็นตื่นกันโดนพระองค์เห็นเราแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ว้าว
ว้าว
เนี่ย
นี่ไหนล่ะ
นี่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 
ว้ยกายหนักไปเมื่อกี้
อยู่นักผู้สาว
สีแดงๆเหลืองๆแมนแท้แน่นอน
อยู่นักผู้สาวที่พระองค์
ผู้สาวบ่
น่าจะเป็นเมียฝรั่งผมร้อนสีแดงเชียว
เฮ้ย ยา
หมูแดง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 ไอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ผู้สาว
ไอเอิญ
ผู้สาว ผู้สาวเฮ้ยเฮ้ยซอยเนี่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 ยเฮ้ย
อ้าวมือเจ้า
อุ้ยหนามันขึ้นมาเนี่ย
มือเจ้าเล่นยังยัง
เล่นนี่พี่ก็ซื้อลง
มือใส่พี่ก็ซื้อดอก
นี่
ใส่อ่ะ
นี่
โอ้ยจะไม่มองจังหยังเนาะ
โอ้โห
พี่น้องเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยผู้ใดก็กระซาเขาเรียกว่าแก้วน่ะงามที่สุดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยจะเป็นตาพอถึงของเนาะจะเป็นจะเป็นดูเพชร
ไอ้ปาก
ดูถูกว่าจะแม่นบ่แม่นปอบไม่หันเว้ย
นั่นล่าสุดเป็นปอบ
โอ้ เสียหน้ามาเลย
อะไรครับพระองค์
นี่บ่สาวสาวสาวลือแม่
สร้างมาจากไหนพระองค์
สาวสาวบนสระบุรีบา
ฟ้าสวย
บ่ยินหนามานี่บ่หน้าจังมันขึ้นมาเนี่ยเอา
แม่นอีหลีพระองค์
โทษโทษโทษ
อุ้ยมันสิกัดได้ไหม
ข้ามไปนามา
เออ
ฟังข้ามไปนามา
เออ
เอ็นมันมันนามาแบบนี้เด้อ
เออ
มีมันไงเด้อ
ว้าย
ไอ้มันหนักกันเลย
เป็นอะไร
คนยังน่าเกลียดน่ากลัวซะเหลือเกิน
เออ
เอาละนั่งหนามาเฮ้ย
จ้า
ส่งว่าเขาคืนมามา
เว้ยอันนี้มันเป็นว่าวแก้วไหม
เอา
แก้วเป็นคนเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วด้วย
เก็บได้ก็ตามแต่แต่ว่าเป็นบาปของเขา
ว่าวแก้วจังไหนเจ้าเป็นผู้ใดจะมาดูว่าว่าวแก้วฮะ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 
โอ้ย
จะมาก้มไก่
ฟังไปดีนั่งหนามาเอ้ย
จ้า
เขาเองนี่ล่ะ
ไผล่ะ
คือพระโอรสปิ่นทองเออพระโอรสเลย
เป็นของขาดให้มุดเจ้า
พ่อรถปินทองพ่อรถปินทองผู้มักชักว้าวว้าวว้าว
ห้อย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 
เล่นบ้าวเล่นบ้าว
จ้า
ผู้มักแรงว้าว
เออ
โอ้พ่อรถปินทองผู้มักแลนมา
เออ
ถวายบังคมพี่คัสเสด็จพี่
อย่ามาไกลเลยต่อวะ
ไงวะ
ฮะ
เราลองสีไงวะ
ท่านมาเบาเรื่องของหัวใจเนี่ยเด้อ
เออ
ไงสำแขนนี่ละ
แม่หัวใจพระโอรส
ซ้ำซุกกระบอกและในตอนนี้
เอ้าตอนนี้ละปะเนี่ย
ตอนมาเอาเงินหนีซะก่อนขอบคุณค่ะและในหัวใจอีแก วหูละว่าเพิ่นเป็นไผแต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเดินทางแกงแก้วสิลอ จะเสแสงถือขี้บ่นอ
บอ รับไปโหลด
ทั้งว่าแข็งบ่ยอโอ้ยอ่อน
เออ
ต้องรับปากสักก่อนเด้
เราไปอีกวันนี้ฮะ
ต้องรับปากสักก่อนตามคำแก้วที่เบา โอ้ย
ต้องบอกเอาโหลดวะ
แห่งว่าไม่ตกไปนะ พอง
เออ
จะได้มาไหมบ่
บ่อยากได้ว่าน้ำมาเด้
เฮ้ยพอง ข้าจะได้รับปากกับแก้วก่อนได้บ่ล่ะ
ไหน ภาษาละปากซื่อๆมันจะอย่างอีหยัง พ่อเป็นถึงกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นคำแน่นอน
จ้า
เจ้าอยากได้ ต้องการยังบอกมาเลย
แก้ว อยากได้พระองค์เนี่ยไอ้แก้วมันเป็นบ้านบ้านไม่เสีย
โอ้ย เป็นยังไงแก้วมันนี่นะ
เป็นจังไดบ่
พระมัน
หัวยังมันเนี่ย มึงจะเอาหยังมึงต้องการหยัง
ว่าไม่สี
หมายความว่า
เออ
ถ้าเอาว่าแล้วมึงจะเป็นมเหสี มึงก็จะตีกับพ่อ มันไม่ต้องมาชกกันหรอ หัวเป้าเนี่ยอยู่ตั้งโดนตั้งนาน
อย่าอย่าดูลาย
ปาดโธ่ บอกกับกูแบบนี้นะมึงจะกับกูสันบ่อยแก้ว
ฮะ เอาเอาให้มันแล้วลูก
โอ้ย ปล่อยมันข้างอยู่หั่นล่ะพยายามมันลง
ต่อรอเสียแหลดีครับ
ตลอดแต่ละดีนะ
สอนความดี
สอนความดีมันยังล่ะ
มึงบ่เคยเจ็บเลยเจ็บตัว หัดตั้งหลักเส้นกระโหลกชั่วโมงลงเอาอุบัติ
อ้ายอย่าตามกูต่อ พระองค์เคยตามมึงแล้ว
เป็นหยังบ่นี่ฮะ
โอ้ยหัวบ่ขึ้น
เป็นหยัง เป็นหยัง ไม่เห็นกูสวนหรอบ่ฮะฮะฮะ
มันผ่าน
มันร้อนจังวะ
บอกจังสินะ มึงไม่อยากหัวมึงขาดบ่มึงไม่อยากความขาดบ่
ไอ้
ฮะ
พัง กำลังบอกนี่ล่ะระวังคออีแก้วขาดเขามาบอกขาดอันไหนมันขาดก้อนกันสิคือว่ามัน
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 พระองค์ค่อยค่อยเว้าพระองค์
โอ้ย คือบางสัน
มันน่าสิมักย่องแล้วพระองค์คนแนวนี้
เอาหยองเอาสันบ่
แม่ ย่องคนงามคนงาม
พยาบาลเขาเนาะ
คนสวยคนงาม
ละ
จ้า
อีผู้ให้
โอ้ย ยังว่าย่องตัวตัวย่องย่อง
อีน้องจะมาตัวเอาเถอะ
พระองค์ก็จะอยู่บ่ได้
ลาสาวคนงาม
จ้า
เอาสิ
เอาจ้า
เฮาตกลงรับปากตามคำที่เจ้าขอก็ได้ วันที่สามสิบกุมภา
สามสิบกุมภา
เออ จะมาขอเอาเอาอีตัวมากกว่ายังมา
อีนี่บอกพี่กา
ถ่ายอยู่นี้เดี๋ยวเสกเสนามาเนี่ย
อีนี่บอก
กับเรียกกับพังเอาเอาขบวนขันหมากมารับเจ้าตกลงบ่
ตกลงพี่กา แม่จ้า แกจะได้ผัวแล้วนะจะได้ผัวกันนี่ล่ะจะได้ผัวกันนี่ล่ะ แม่แม่ เอ้ย
จ้า
ข้าเป็นพยานซอยกันเด้อโอเค
ได้เลยลูกได้เลย
อามาตา
เออ
มึงเจ ได้ยินว่าได้ไหมมา
เออ
ทำความเคารพมาแสงหีเดี๋ยวนี้
โอ้ย เอสี
เออพ่อแม่เห็นสีสีว่าเมื่อกี้แล้วมันกลับกันมันจำว่าได้
เศร้าเนี่ยรับปากแล้วเอาวาวขึ้นมา
ว่าได้หอมแก้มจักบาทหนึงก่อน
โอ้ย
หอมเลยพระองค์บ่หอมก็บ่แล้วดอก
หอมยังไงทีเดียวก็ดีเนาะ
ว่าเอาพระองค์อยากให้เรา เรียกก็ย่อมหอมตัว
โอ้ย
บ่หอมบ่ได้เด้ล่ะ
ไอ้เนาะถ้ามีแม่เบิ่งเอาหน้าเวทีนี่กันเพื่อเสียงหอมบ่
บ่แม่นเพิ่นรับเบิดละบ่
จากคนว่าเขาก็ตีนเอาโลด
แม่จ๋า ให้พ่อรถมิลิน
ปิ่นทอง
เออให้พ่อรถพี่น้องหอมแก้มแก้วขอเสียงดังๆให้จ้า ป้า
แม่นเบิดเลยพระองค์
อ่
แม่นเบิด
เบิดสระบุรี
า
มาเบิดสระบุรีกับมือนี่ล่ะ
พวกอยู่หน้าประตูก็ห้องพุ่นน่ะบัดนี้
โอ้ยพนอนอยู่เพิ่นก็ตื่นขึ้นมาห้องคือกัน
หัวก็หัวพี่น้องทั้งนี้มาพี่บ้าเนาะ
พระเจ้ามาของแปลก
เออ
เอาหอมเถอะเร็วๆมือ
เออหอมกันสิหอมอยู่ดอกผมบอกพี่เวได้เถอะ
ป้า
โอ้ยสาธุเด้อหอมแล้วงวดสิไม่กูถึงเลขได้เด้อวะ
เออให้ถึงรางวัลที่หนึ่งไปเลยแบ่งกันคนละครึ่ง
เออ
เป็นจังไดพระองค์หอมบ่
หอมหอม
หอมจังได
หอมคือขี่นี่ละ เสียหน้ามาเลย
เนี่ยค่ะ
ทั้งทั้งที่หัววันที่สามสิบกุมภา
ไม่มีอยู่จริง
ตัวมันกัน
บอกรวดว่าได้ยินดอก
โง่คักอีหลีเนาะ
และซ้ำตัวคนนามาสิยังหาดอกมันยาง มันผสมเวียงวังจังคือนอพี่บา ให้เพิ่งกินกับฟ้าหงกับกาดอกคนเผา ฟันเอาเด้อ ละฟันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเบา บ่ใส่ใจโอ้ยนอคนโอ้ยโอ้ยละนา
ห้อง
ยัง
มือเป็นหยัง
ใส่ แต่สร้างเราสลอดเสเลยไปเจน่ามันเขาเรียกเขาบ้างเขา
เอามือนี่มันเป็นอีหยังมือนี่มันเป็นอีหยังก่อน
กินไทยบ่
เออบอเนี่ยมันเหมือนกินไข่นะ
หวังว่าเสน่หาปรารถนาพระโอรสประปิ่นทองมาเคียงสอน โอ้แปลกประหลาด
ละกินไปมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงเป็นยังแก้ว
เอา
จริง
ผู้ใดบอกมึงกิน
พ่อมาละ
กูบอกตอนไหนอีก
พ่อบอกว่าเราแก้วกินไปมาดวงจิตเพลง
โอ้ย
เอาแล้วแล้ว
จ้า
ไปบอกแกออกเลยล่ะ
ใจ
อยู่นั่นล่ะ
ใจได้บอกแก้
ดับปีปี้อยู่นั่น
แม่นบ่ มาจกโดนแทน เป็นยัง เดี๋ยว ตาข้างน้อง
แจ้งแจ้งไม่โทรไปไกลที่พี่
และยิงไปมาดวงจิตเพลง เส้นตัวเองเป็นตาหน้า
อยู่ในนี่ได้อล่ะเด้อ
ปากว่าเมื่อขอลา บ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจ นอห่วงบ่หาย แผนการเขาโหดร้ายว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แท้ที่ห่วงแขนเขา คิดบ่เศร้า แน่นอน ครวง
มันดิ้น
เฮ้ยเนาะ ผู้ใดมีผัวมาเที่ยวขอเสียงดังๆได้เลย ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจังเมื่อมันคงหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้นภาพที่ตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พันลืมแผนแสนรานทันใจดีที่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะสักวันลืมเขา เลือดเข้าตาเมื่อกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว แนวเกี่ยวหัวใจของคนทำแล้วสลมคมคืนบนกิ่งคนวิ่งแน่นหาปากบ่าเป็นอย่างโมงประกันไม่มามาเจ็บแต่เข้ากำกับมาส่งมาสะจอยเข้าอย่างไรทวีคุณแต่เติมยอดมาลืมอะไรที่มางออย่างงอนวอนให้แฟนเมตตา เธอจะ รักมากพี่จึงถึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะแก้วน้ำมายิ้มหน่อยนะจ๊ะ อย่ารีบหลับตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ผู้ให้อีหลี ขาดเธอนี้มันรักไม่มีชีวา ละมันละมาอ่อยมาอ่อนมาอ่อนขอตั้งใจไม่ปากกอดแต่ใจคิดถึงแค่เจ้าแทงเบาพี่บ่สนย้ำฝ่าฝนละตะเบ็ดแดงแดงคิดนอนแห้งละง่วงคุณง่วงพี่คิดฮอดแห้งละง่วงคุณง่วงพี่ง่วงพี่ง่วงคุณง่วงคุณง่วงคุณง่วงพี่ง่วงคุณง่วงคุณง่วงพี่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  ปากว่ามีแต่กลัวเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้องเอ๋ย Thank you.
ลมพัดเย็นไม่เว้นทุกวันรำคาญหน้าหนาวจวนไกลห่างช่างน้อยใจ หมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไป อยากเห็นชายใน ฝันหันหน้าคืน ลุกนั่งยืนค่ำคืนมองภาพแทนคนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไหมน้องเป็นคนคอยน้อยใจนั่งคอพี่ก็รอถึงปีพี่ยังไม่ มา สาวเอ่ยว่าเห็นมาไม่วันมือจอบส่องเห็นแต่ของตอนนี้กับเจ้าบ้านของมาคนของหารออยู่เป็นปีเต็มที่คอยไล่ที่จอยตายหมดแล้วพวกไม่แถวสลากันบ้านที่นอนความหลังข้าวกันจะอยู่เห็นกันคำเศร้าเคยเบานั่งคุยร้องลุยยำน้ำเปื้อนโปรยน้ำตาดำมันร้องลุยอ้อยเพียงไหลจำได้ไหมน้องคำนั้นเป็นคำพูดใจเมื่อห่างเหินไกลทำไมปล่อยใจลืมเลือน คอยนั่งคอยจนน้อยใจผ่านวันเปลี่ยนไปคอยข่าวเขาไม่มาเยือนข่าวสารไม่ยินโรคร้ายมันยินคอยเตือนน้ำตาเป็นเพื่อนมันเหมือนฝนโปรยโรยริน ทวินไม้เป็นแฟนสอนทวินไม่ไม้เป็นแฟนสอนบางนั้นแค่ไออบอุ่นคอยคอยไปใจนั่งเองบุญเงาหายขาดไปยังเสียงของซานะเขาขันข้าคอนเสียงของซานะเขาขันข้าคอนแต่งอาวรกินทอดสมือสลึมสลือสิตายแล้ว สิตายแล้ว
อายมาจนให้โดนเดือนยามาส่งมาเบิ่ง ชาอ่อนสาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนโอโชคหน่วยพี่สาวคนสวยจะวันจะใส่เอวลอยส่วนคนตาเรียนมากกว่าขาอ่อนหน้าพ้นแม่ขาวจนหอนแล้วแต่อายสมองผู้ใดที่ว่าเก่าหาว่าบ่เรียบร้อยแต่ว่าแขนอายก่อนตั้งต้อยขอบคุณเอวลอยหลายเด้อ อีหลีเด้อ อีหลีเด้อเอ็นละเพอเบิ่งสาขา เบิ่งสาขายามสวนพักไปจอบเบิ่งแต่บ่เกิดมาบ่ได้ บ่ได้ยังที่อายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยังที่อายว่าบ่ควร สิ่งที่สงวนเรามีจำนวนจำกัดน้องก็อย่าอนุญาตให้คนทั่วไปมองเห็น ขอโทษหลายๆที่อายต้องตาคือความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเนื้อกินญาติน้องสักเป็นหวานเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวในลมผ่านช่วยชีวิตให้มีชีวาบนลมสายตาบ่อยากไกล บ่แม่นหัวงูรวมคนทุกตู้ด้านจิตใจแต่มองว่าเป็นยังไงน้องยังมีใจยังสู้งาน บอกเกิดบอกฝัน บอกเกิดบ บักเบ้าและงานคืออายคืออายสาวมันไกลมันไกลห่างเป็นบางครั้งก็ยังวิน ก็ยังวินคือเห็นอายบอกเป็นคน บอกเป็นคนคือเห็นอายบอกเป็นคน โลกนี้ใครหมดเพราะว่ามีคนแต่เนื้อกอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าเกิดกวนไปบนตา ด้วยคนคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโสภาถึงใจหรือมันหาเวลาก็เกินพอที่อยู่นอก ที่อยู่นอกเธอกายยังขอเอาไว้ เธอเอาไว้อย่าเมินหลายอายเป็นห่วงอย่าทุกข์ใจบอกกวง บอกกวงเขาปองลายระวังทาง ระวังทางเขาปองลายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเออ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  โอ้ย ขอบคุณครับ
ปราสาทเขาพนมรุ้ง ผู้คนมุ่งเที่ยวกัน ใต้เหนืออีสานสถานสำคัญเป็นเขาว่าคนออกทางเมารถกันเที่ยวทอง พี่นัดน้องทำไม นัดทำไมเอวโกล บอกน้องให้รออยู่เขาพนมเหนื่อยใจต้องใช้ยาดมแทบเป็นลม พี่ไม่ มา ยืนเศร้าบนเขาพนมรุ้ง นั่งตกยุงเหนื่อยล้า กลัวเจ้าคนคนแต้มไม่เห็นพี่มา เพ่งมองหาจนปวดตาอยากกินยา ไอ้ มันตา โอ้ยเดชายยืนไรจนสายหอดคำเจอตะวันและป่าผ้าสองพี่เกินรอบพี่เจยจะเอาบ้านละที่สองให้เกิดตั้งที่ละอย่างอย่าเลยหรือไปยืนอยู่ท่ามกลางอะไรหรือพี่จอยไปนั่งอยู่กับใครหรือก็ไปละเสือของริมทางหรือไปทางภาษาที่ตั้มเขมรจับไปซ้ำให้ดงเกิดมองหาหรือไอ้ซาขึ้นเรือพนังเขาหรือพี่จอยไปเมาไปอยู่ใส่ตอนนี้ ยืนเสาบนเขาพนมรุ้งเย็นจนยุงมากมี ดังบอกพะวงไม่เห็นสักทีแต่คนละละมามีแต่คนดี รักไม่ตัวงาม น้องยืนคอยพี่ก็พนมรุ้งเพื่อจะฟูงฟังกันละแล้วผู้ ใส่กันแซวโอ้แต่แล้วไม่มีกับเราการเงาก็แพงไม่เบาเอาเศร้ายืนโศกระพันนัดกันก็ไม่มาเลยแฟนนัดกันก็ไม่มา เลย แฟน โอ้ยน้องแฟนทำกินทั้งอยู่เห็นปัญญาถึงสิโดดแต่แต่บัวอยากบ่ตายไปแต่ไปลงยางเย็นไปแต่ไปลงยางเย็นหลอกกับยางก็เป็นอันแต่ทางไกลไม่ใจแท้จริงใช่เทพี่ชายเด้ โอ้ยบุญเดือนหกหนาวฝนตกคำเหินน้องได้ยืนสะอื้นจนใจซื่นเอาคักแน่นอนบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอก็แล้วตัวน้องพอเจ้าผู้ต่อตะกะลอลอลอ
เดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแม่บังแขนคืนก่อนสีฟ้ามันเสือบ่ได้พวกคนสาวอ่อนคำว่าจากับแม่นางนางมาเบาสัญญา ให้เอาคืน เอาก่อนพี่น้องก่อน เสียงดังต่ำดังต่ำต่ำต่ำคารวะดังต่ำมาลงบงบางหัวสิ่งสนานเสียงดังต่ำมาลงบงบางหัวสิ่งสนานพุ่งทะยานไปแต่ผู้หันก็เลยอยากฟันใจหรือจะไงจุดใจตั้งใจแต่พังไงหรือจะฟังทางใจพี่ใจลืมน้องเรื่องของน้องอยู่ทั้งบอกบอกเป็นพ่อข้าท่านอย่าบอกให้นางเศร้าห่วงหา
เห็นบังไฟแสนตั้งท่าจำจองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่ตั้งไฟลอยไปน้ำลมกระลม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 ที่ฝ่าดังมาตรงตรงกระลอยลอยไปส่งความใจอังเอลมลมตั้งหลายเจ้าของเจ้าจงจงอารมณ์บ่สมคำจา
โอ้โอ้โอ้
สาวยโสยืนหอยืนหอ
สาวยโสยืนหัวยืน
เห็นพี่น้องเสิร์ฟกับก้อนเด้อ
เห็นพี่น้องเสือกลับกันเด้อ
ใจกระเทินบอกพี่มองมั
ใจตะเทินละบ่มีบังมัว
ว ลมชวนชวนเดใจนะ
ลมชวนชวนละเด้ใจอีนา
หากห่างไหนกันสะแท
หากห่างกัน
บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเงาหักเขามันหวนใจเงาหักเขามันหวนมันไปน้ำล้นไหลเลื่อนไหลลงไหลยาวๆลงพี่ของน้องของน้อยของน้องของน้องจะลงห้องไม่ต้องเสียงอยากลองเสียงหัวใจของน้องอยู่ใต้ท้อบังไฟแสนจุดให้มาอยู่ทางใจของอายทั้งหัวใจใจมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืม เออ วัยรุ่นขอเสียงหน่อยวัยรุ่น เมียพรเมียพร อลงลัวบองในบองมองโอนหาเจ้าพี่รอยโอนสมบัติจะเมื่อยไม้โอนหายบองแก้มใส่ก็บองร้องในทะเล เพราะว่าทะเลนี้ไม่มันเป็นต้มเตโอนสมวนแยบเตแม็กมาลวกเวลุยไม้ใบบอง มามาเซ็กคอมเมนต์ก็ประจุยซิกซิกซิกมากระปุงเด็กปุยอะไรพอจะโอนมากระปุงดานุยเปลวมาเพมาละกึดดังลุยนึกว่ากาวมาเซนุเซนุตาดักกระบองเวเซลวิโมนมุนจะนายกึดอาชายประยัดกระบอน อายบองไอ้บองว่าจะแมนลองเล่นมันมันสวดเรนดูวงกระบองเล่นรอบนึงก็ทีต้องได้บองเล่นเรนเออเออเออ เออเออเออ ลงลัวปะบนในบางบางมนหาเซิงให้รอยโอนสะบัดจะไม่ไม้โอนหายบางแก้มใส่ด้วยบางร้องในทะเล เพราะว่าทะเลนี้ไม่มันเป็นต้มเตโอนสมวยแย่เตแม็กมาลวกเวลุยไม่ใบบอง โยโย มามา มามา ลงลัวปะบนในบองมองมนหาเซิงให้รอยโอนสะบัดจะไม่ไม้โอนหายบองแก้มใส่ด้วยบองร้องในทะเล เพราะว่าทะเลนี้ไม่มันเป็นต้มเตโอนสมวยแย่เตแม็กมาลุยเวลุยไม้ใบมอง มามาเซ็กคอมเมนต์ก็ประจุยซิกซิกซิกแม่กระปุงเด็กปุยอะไรพอจะมาโอนมากระปุงดาหนุ่ยเปลวมาเพมาละกึดดังลุยนึกว่ากาวพิเศษเสนุตานดักกระบองเวพิเศษวิโมยมุนจะนายกึดอาชายประยัดกระบอน อายบองไอ้บองว่าจะแม่นลองเล่นมันเป็นตัวเรนตัวองกระบองเล่นรอบนึงก็มาทีต้องได้บองเล่นเรนเออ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  เออ ขอบคุณค่ะ โยโย โยโย จบแล้ว
พี่น้องเอ๋ย ตอนคอยคนฝ่ายเมืองคน ยังมีน่าสับสนและคอยติดตามเรื่อง บัดนี้หันมาเตือนทางเมืองยักษ์ใหญ่พี่น้องเอ๋ย ยักษ์กายมาศนั่นใดสิไขข้อต่อนิทาน กล่าวถึงนครไฟจันทร์ ซึ่งมีพญายักษ์กายมาศเป็นผู้ครอบครองนคร สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำพาพี่น้องมาพบกับ ยักษ์กายมาศ